สวัสดีค่ะ ก็คลิปวิดีโอนี้จะมาพูดถึงขนม Chocolate นะคะ ที่โบชอบในช่วงนี้เลยนะ เอ่อโบเคยพูดไว้คลิปวิดีโอหนึ่งมั้งคะพูดเกินๆว่าว่าจะหาซื้อ Ferrero เอ่อ Chocolate นะคะ ก็ for เออโทษทีที่พูดไม่ชัดนะ ที่มันจะเป็น Chocolate Ferrero พูดไม่ชัดอ่ะ เออ พอดีราคามันแพงโบก็เลยไม่มีโอกาสได้ซื้อสักทีแล้ว เออเขาก็ไม่จัดรายการสักทีจนโบซื้อมาเป็นกล่องเลยนะคะ กล่อง กล่องขนาดกลางอ่ะ เพราะว่าพอหมดเราจะเอากล่องไปใช้ได้ต่อ คือ มันราคาสองร้อยกว่าบาท แล้วก็รอเขาจัดรายการ เพราะโบเคยเห็นวสันต์เนี่ยขาย Ferrero อยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาทช่วงจัดรายการนะ แต่ว่าคือวสันต์ก็ไม่ได้จัดอีกเลยตั้งแต่ปีก่อน ก็เลยไม่ได้ซื้อกินทีนี้ ช่วงนี้ใช่ไหมคะ เขาแจกสแตมป์เซเว่น แล้วโบเห็น Chocolate ก็เลยลองซื้อเฮอร์ชี่มากินนะคะ เออโบเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบกินหวาน แต่ว่า เออ แล้วทีนี้ Ferrero เนี่ย รส Chocolate มันจะหวานมากๆ เออ แล้วมันเป็น Chocolate แท้โบก็คิดอยู่ว่า เอ๊ะ จะซื้อยี่ห้อไหนกินดีนะ ที่แบบ มันจะไม่หวานมาก เออ ไม่ใช่ Chocolate ที่หวานเอามากๆขนาดนั้นนะคะ เออ พอลองมากินแล้ว ตัวนี้ไม่หวาน เออ คือมันพอดีเลยอะ ความหวานของมันพอดี แล้วมันก็เป็น Chocolate แท้ด้วย แต่โบเห็นในโฆษณานะ มันจะมีอัลมอนด์ตัวหนึ่ง แต่ว่าโบไม่เห็นเขามี เอ่อ โบยังไม่เห็นมันมีขายนะคะ โบก็เลย ได้ซื้อมาแค่สี่แบบเท่านี้เองนะคะ ก็จะมีนักเก็ต แล้วก็ครีมมิลค์ Chocolate อันนี้จะเป็นรุ่น รุ่นนักเก็ตนะคะ ได้สี่อันต่อแพ็ค อันนี้โบซื้อมายี่สิบเก้าบาทเซเว่น แล้วเขาแจกสแตมป์ด้วยนะคะ ก็เลยได้ลองกิน Chocolate ของเฮอร์ชี่ดู เออก็ชอบนะคะ เพราะว่ามันไม่หวานมากเหมือน เอ่อ Ferrero ใครที่อยากกิน Chocolate ไม่หวานมากก็ลองไปกินเฮอร์ชี่ดูนะ อร่อยดี แบบว่าความหวานมัน มันพอดี มันแบบไม่หวาน ไม่หวานเกินไปค่ะ โบชอบนะ ก็เลยคิดแล้วว่าจะไม่ซื้อ เอ่อ เอ่อ จะซื้อ Chocolate ของเฮอร์ชี่เนี่ย หวานกำลังพอดีค่ะ ต่อไปจะกิน Chocolate ตัวเนี้ยก็ดีกว่า ถ้าเกิดใครที่ชอบกิน Chocolate ก็ แล้วไม่ชอบแบบรสหวานมากๆก็ลองดูนะ เพราะว่าเฮอร์ชี่เนี่ยเขาว่าเป็น Chocolate แท้โบก็ กินหมดไปหลายห่อแล้วค่ะ เพราะว่าความหวานมันไม่หวานมาก มันหวานพอดี แต่โบยังไม่เคยลองกินแบบอัลมอนด์นะ เพราะว่าโบยังไม่เห็นเขามีขายนะคะ ทุกทีจะซื้อที่เซเว่น อันนี้ยี่สิบเก้าบาท ส่วนอันนี้ก็ยี่สิบเก้านะคะ แล้วมันเป็น Chocolate แท้ อันนี้จะเป็น Chocolate เฉยๆไม่มีอัลมอนด์ ส่วนนี้เป็นนักเก็ต เอ๊ะ เป็น เป็น cookie and cream อะพูดผิดอันนี้ก็ cookie and cream นะคะ แต่อัลมอนด์โบยังไม่เห็นเขามาขายนะ ก็อร่อยดีเผื่อใครอยากจะลองกิน Chocolate แท้ที่รสไม่หวานมาก ก็ลองกินเฮอร์ชี่ดูนะคะ ก็เลยเอามาแชร์ประสบการณ์ว่า เออ ได้ Chocolate ที่ ที่ตัวเองอยากจะลองกินแล้วคือมันไม่หวานมากเหมือน Ferrero ก็อร่อยดีค่ะ แล้วก็ราคาไม่แพงเท่า Ferrero ด้วย อันนั้นน่ะแพงมากเลย ก็แต่ว่ามันก็ Chocolate แท้เหมือนกัน ก็ลองไปกินดูนะคะ ใครสนใจหรือชอบกิน Chocolate อยู่ที่แบบไม่ชอบหวานมากๆ ก็แนะนำค่ะ ก็ขอบคุณที่รับชมก็หมดแล้วที่จะพูดนะคะ ไว้พบกันวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ